สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแบตเตอเลี่ยนกันขอบนะครับจาก Wmark C ยี่สิบสี่ H C ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ เปิดมาก็จะมีคู่มือนะครับ การใช้งาน แล้วก็บอกสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องกันขอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวแบตเตอเลี่ยน ตัวนี้ปรับความแรงได้ สี่ ระดับนะครับ ห้าพันห้าร้อย รอบ หกพัน รอบ หกพันห้าร้อย รอบ เจ็ดพัน รอบครับ ตัวนี้มีปริมาณแบตเตอรี่บอกนะครับ อุปกรณ์เสริม ตัวนี้ให้สายชาร์จมา สอง แบบนะครับ ตัวนี้เป็น ไมโคร ยู เอส บี ครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จแบบมีอะแดปเตอร์ ฟันรอง สาม ชิ้นครับ ตัวนี้เป็นแปรงปัด แล้วก็มีน้ำมันครับ ตัวนี้จะมีรูชาร์จ สามารถใช้งานได้ สอง แบบนะครับ สายก็ให้มา สอง แบบเหมือนกัน ตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกนะครับ เอ บี เอส ตัวนี้งานค่อนข้างดีนะครับ สีทำมาดีมาก ค่อนข้างเนียบนะครับ ตัวฟันตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คมครับ ตัวนี้